สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนตอนที่ห้าร้อยเอ็ดถึงเก้าร้อย อี พี หกสิบสี่ ตอนที่ห้าร้อยหกสิบสี่ถึงห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ห้าร้อยหกสิบสี่ของกำนัน ได้ยินน้ำเสียงที่ไม่เป็นธรรมชาติของหานลี่บุรุษอับลักษณ์รู้สึกว่าไม่ค่อยถูกต้อง เห็นศีรษะหนึ่งเหวี่ยงมาจากตรงข้ามอย่างฉับพลันอีกในใจตื่นตระหนกตกใจ ร่างกายเขากระพริบแวบหนึ่งอย่างไม่ลังเลปล่อยของที่ถูกโยนมานี้ให้ผ่านไป ทว่าชั่วพริบตาที่ศีรษะเฉียดคายไปนั้นเขาก็เห็นใบหน้าขาวซีดของศีรษะนั้นอย่างชัดเจนว่าเป็นผู้เฒ่าแซ่ติงจริงๆอดที่จะใจสั่นอย่างแรงไม่ได้ เจ้าหัวกะโหลกที่อยู่ข้างๆก็เห็นอย่างชัดเจนตกตะลึงอย่างมากเช่นกัน แต่สองคนนี้คล้ายจะร่วมมือกันบ่อยครั้งชั่วขณะที่ปรากฏเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็รวมกลุ่มกันอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นยื่นนิ้วไปทางศาสตราอาคมที่ต่อสู้กันอย่างวุ่นวายเรียกขวานภูเขาและมีดประหลาดกลับมา จากนั้นใบหน้าเต็มไปด้วยสีหน้าหวาดระแวงดวงตาทั้งสี่จ้องมองหานลี่ด้วยตาเยือกเย็นไม่ปล่อย แม้ว่าหานลี่เป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขั้นปลายแต่สองคนร่วมมือกันก็อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ฉะนั้นจึงไม่มีสีหน้าหวาดกลัว ส่วนหยวนเหย่าที่อยู่ในหมอกดำทมิฬไกลออกไปถูกฉากหนึ่งที่อยู่เบื้องหน้าทำให้ความสงสัยปะทุขึ้นมา สตรีผู้นี้ระมัดระวังอย่างยิ่งแม้มีโอกาสจะหลบหนีไปได้แต่ก็ยังคงไม่ให้พลังหมอกดำที่อยู่รอบกายสลายไปเพียงให้ค้อนประหลาดสีแดงนั้นมาวนเวียนอยู่เบื้องหน้าจ้องมองความเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดของหานลี่สามคนอย่างเงียบๆหานลี่มองไปทางหยวนเหยาที่นั่นอย่างลึกซึ้งปราดหนึ่งก็หันศีรษะกลับไปมองเจ้าหัวกะโหลกสองคนพลางฉีกยิ้มเล็กน้อย หานลี่สะบัดมือทั้งสองข้างโดยไม่อธิบายอะไรกระบี่เล็กสีเขียวยี่สิบกว่าด้ามออกมาจากปากกระบอกแขนเสื้อราวกับฝูงปลากำลังแหวกว่ายหลังจากแสงสว่างเจิดจ้าอลังการกระบี่จำนวนมากทะยานไปทางอีกฝ่าย
เจ้าหัวกะโหลกและชายอัปลักษณ์ที่อยู่ตรงข้ามเห็นเหตุการณ์นี้คล้ายจะไม่อยากเชื่อสิ่งที่สองตาเห็นใบหน้าเต็มไปด้วยสีหน้ายากที่จะเชื่อได้ ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมธรรมดาโดยพื้นฐานแล้วต้องใช้ทรัพย์สมบัติของตนเองและตระกูลไปกว่าครึ่งถึงจะหลอมรวมศาสตราอาคมได้ชิ้นหนึ่ง แต่ถูกคู่ต่อสู้ที่จู่ๆก็หักหลังอย่างฉับพลันตรงหน้าผู้นี้ชั่วครู่ก็ปล่อยกระบี่บินยี่สิบกว่าด้ามออกมา ทั้งสองคนไม่ต้องคิดก็รู้ว่าอีกฝ่ายไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขั้นปลายธรรมดาแน่นอน พวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้อย่างสิ้นเชิง หลังจากเจ้าหัวกะโหลกสีหน้าเปลี่ยนไปก็เปล่งเสียงทุ้มต่ำว่า หนีตัวใครตัวมัน เพิ่งสิ้นเสียงเขาก็กลายเป็นแสงสีดำสายหนึ่งหันหลังหลบหนีไป ชายอัปลักษณ์ได้ยินแล้วก็เก็บขวานยักษ์โดยไม่เปล่งเสียงออกมาสักคำกระตุ้นพลังแล้วกลายเป็นแสงบินหนีไปอีกทางความรวดเร็วไม่แตกต่างกับสหายสักเพียงใด ดูลักษณะแล้วชำนาญการหลบหนีเป็นอย่างมาก หานลี่เห็นเช่นนี้สีหน้านิ่งสงบสองมือประสานเคล็ดวิชาชี้นำกลุ่มกระบี่อย่างแผ่วเบา
ทันใดนั้นแสงอรุณไทยสีเขียวเปล่งประกาย กระบี่บินทุกด้ามเปลี่ยนเป็นแสงกระบี่สามสายที่เหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน เดิมทีเป็นแสงสีเขียว ยี่สิบสี่ สาย ชั่วครู่เปลี่ยนเป็นแสงกระบี่ เก้าสิบหก สายออกมา อานุภาพกลุ่มกระบี่ร้ายกาจขึ้นหลายเท่า จากนั้นหานลี่สะบัดเสื้อคลุมสีเขียวพ่นตัวอักษรแยกออกจากปากอย่างน่าสะพรึงกลัว เมื่อเสียงนี้ออกจากปาก แสงกระบี่จำนวนมากแยกซ้ายขวาอย่างเชื่อฟัง กลายเป็นสองกลุ่ม กระบี่บินสองกลุ่มชั่วพริบตารวมกันเป็นผืนใหญ่ แสงสีเขียวสั่นเครือชั่วครู่ กลุ่มกระบี่ราวกับฝูงตัวต่อสีเขียว แตกกระจายออกไปทั่ว พลังเคล็ดเงากระบี่แบ่งแสงนี้ทำให้เจ้าหัวกะโหลกและชายอัปลักษณ์ที่กำลังบิน
หนีอยู่หันศีรษะกลับมามอง สีหน้าซีดเซียวไม่มีสิ่งใดเทียบ โคจรพลังยุทธทั่วร่างในทันใดโดยไม่คำนึงถึงอะไรทั้งสิ้น หลบหนีอย่างสุดชีวิต หานลี่ยืนอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อน สายตาเผยสีหน้าเวทนาเล็กน้อย แสงกระบี่หลายสิบสายเชื่อมความเร็วคนธรรมดาไม่สามารถหนีพ้นได้ นอกเสียจากสมบัติที่ฝืนชะตาสวรรค์อย่างเสื้อคลุมสีโลหิตและปีกวายุอัศนีบนกายเขาแล้ว ไม่เช่นนั้นทั้งสองคนก็ไม่มีโอกาสแม้แต่น้อย เพียงผ่านไปชั่วครู่กลุ่มกระบี่บินก็ไล่ตามสองคนที่หนีไปไกลกว่าพันจั้งได้แล้ว เจ้าหัวกะโหลกและชายอัปลักษณ์ไม่มีทางเลือก ได้เพียงหันหลังกลับปล่อยสาตราอาคมออกมาขัดขวาง แต่แสงกระบี่หลายสิบด้ามที่กระจายไปทั่วทิ่มแทงอย่างบ้าคลั่ง สองคนส่งเสียงร้องโหยหวนก่อนหลังอย่างน่าสังเวช ถูกกระบี่แยกร่าง เวลานี้หานลี่ถึงจะได้ครุ่นคิดอย่างไม่รีบร้อน หลังจากสลายเคล็ดวิชาเงากระบี่แบ่งแสงแล้วให้กระบี่บินห่อหุ้มยามสมบัติของซากศพบินนำกลับมา ขณะที่กระบี่จำนวนมากบินกลับปากกระบอกแขนเสื้อดั่งนกคืนรังนั้นหานลี่ถึงจะมีใบหน้าคล้ายจะหัวเราะออกมาแต่ก็ไม่หัวเราะหันกลับมามองไปทางเมฆาดำที่อยู่ไม่ไกล ที่ทำให้หานลี่คาดคิดไม่ถึงคือไม่รอเขาเปิดปากพูดท่ามกลางเมฆาดำกลับส่งเสียงหัวเราะอย่างแผ่วเบาของหยวนเหยาออกมา ใช่สหายหานหรือไม่คิดไม่ถึงว่าไม่เจอกันหลายปีพลังยุทธของพี่หานก้าวหน้าได้ถึงเพียงนี้ข้าน้อยอิจฉาท่านจริงๆ ตามวาจานี้เมฆาดำที่ค่อยๆสลายหายไปเผยหญิงงามสวยเผิดพริ้งสง่างามออกมา สตรีผู้นี้เผยใบหน้าที่งามหยาดเยิ้มสายตาใสแจ๋วเคลื่อนไหวมองหานลี่อย่างยิ้มแย้มไม่พูดอะไรสักคำ คิดไม่ถึงแม่นางหยวนยังจำข้าน้อยได้ เดิมทีผู้แซ่หานอยากทำให้สหาย
ตะลึง หันลี่หัวเราะแหะๆได้สลายคาถาเปลี่ยนลักษณะออกไปไม่ปกปิดอีกปรากฏแสงขาวขึ้นมาร่างกายเหมือนกับอยู่ระหว่างแสงสีขาวแล้วฟื้นฟูกลับมาร่างเดิม กระบี่บินพี่หานมีมากมายยากที่หยวนเหยาจะเชื่อได้ว่ามหาสมุทรดาวคลั่งยังมีผู้ที่มีเคล็ดวิชาเช่นนี้คนที่สอง สตรีผู้นี้กล่าวพลางหัวเราะแผ่วเบาแต่หลังจากเห็นหานลี่เองที่เผยใบหน้าแท้จริงแล้วก็ถอนหายใจแผ่วเบาในใจรู้สึกผ่อนคลายอย่างจริงจัง ครั้งนี้รบกวนพี่ชายยื่นมือช่วยเหลือ ไม่เช่นนั้นครั้งนี้ข้าน้อย ต้องเจอภัยพิบัติแล้วจริงๆ หลังจากหยวนเหยาลังเลอยู่ชั่วครู่ ไม่ได้ถามว่าเหตุใดหานลี่จึงปรากฏตัวอยู่ที่นี่ กลับบินอรชรอ้อนแอนมาอย่างมีสัมมาคารวะ ขอบคุณหานลี่อย่างจริงจัง ภายในใจสตรีผู้นี้เข้าใจอย่างชัดเจน อาศัยระดับบำเพ็ญเพียรของหานลี่ตอนนี้ หากจะเป็นปฏิปักษ์ต่อนางจริงๆ นางก็ไม่มีโอกาสจะหลบหนีได้ ฉะนั้นไม่สู้มาแบบสบายๆ สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับอีกฝ่ายเอาไว้ดีกว่า หานลี่เห็นหยวนเหยามีลักษณะเกรงใจอย่างอ่อนโยนเช่นนี้ เข้าใจโดยธรรมชาติว่าเพราะเหตุใด ดังนั้นหลังจากเขาหัวเราะชั่วครู่ พูดพลางทำไม้ทำมือ ครั้งนี้ข้าน้อยก็บังเอิญพบเข้า เรื่องง่ายดายเท่ากับการยกมือเท่านั้น ไม่พบแม่นางหยวนไม่กี่ปี พลังหยุดคล้ายจะก้าวหน้าไม่น้อยเลย พี่หานอย่าล้อข้าน้อยเล่น สหายถึงระดับหลอมรวมขั้นปลายแล้ว ส่วนเหยาหยวนยังเตรไปเตรมาอยู่ที่ระดับหลอมรวมขั้นต้นอยู่เลย พลังหยุดก้าวหน้าอะไรกัน หยวนเหยาฟังพลางก้มหน้าเล็กน้อย เหลือบตามองหานลี่ปราดหนึ่ง พูดออกมาอย่างอ่อนหวาน ฮึฮึ สหายหยวนถ่อมตัวเหลือเกิน เพราะพรหมลิขิตทำให้กู้แซ่หานบังเอิญได้พบ
กับสหายอีกครั้ง แต่ยังมีอีกเรื่องสำคัญหลายเรื่องที่ต้องการจะปรึกษากับแม่นางหยวนหน่อย หานลี่ไม่อยากสนทนาเรื่องขั้นบำเพ็ญของตนเองมาก พูดออกมาประโยคหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเรื่องคุยด้วยสีหน้านิ่งสงบ คิกคิก ได้แน่นอน พี่หานไม่รังเกียจที่อยู่ทั้งคับแคบทั้งโกโรโกโส ไม่สู้ไปคุยกันที่ถ้ำพำนักจะดีกว่า หยวนเหยาตกตะลึงงันก่อน แต่จากนั้นกล่าวโดยป้องปากยิ้ม คล้ายจะเป็นเพราะสาเหตุที่หานลี่ช่วยชีวิตไว้ ท่าทีที่สตรีผู้นี้มีต่อหานลี่ช่างอบอุ่นและใกล้ชิดอย่างชัดเจน เช่นนั้นผู้แซ่หานรบกวนแล้ว หานลี่ไม่เกรงใจตอบรับปากพลางประสานมือขึ้นระหว่างอก หยวนเหยาเห็นเช่นนี้ ใบหน้าที่งดงามราวกับเบ่งบานขึ้นมา เดินลงไปจากภูเขาเขียวกับหานลี่สองคน ด้วยสีหน้าปลื้มอกปลื้มใจ หลังจากนั้นหานลี่เดินตามสตรีผู้นี้เข้าไปในถ้ำพำนัก ถ้ำพำนักหยวนเหยาไม่นับว่าใหญ่โตเกินไป แต่ตกแต่งอย่างงดงามละเอียดอ่อนยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นทางสองข้างในถ้ำปลูกดอกไม้ใบหญ้ามากมาย ทำให้ถ้ำศิลาที่เดิมทีจืดชืดมัวหมอง เปลี่ยนเป็นมีแสงระยิบระยับขึ้นมา หานลี่มองเข้าไปในตา ใบหน้าอดที่จะยิ้มอย่างอบอุ่นไม่ได้ หยวนเหยาให้หานลี่เข้ามาในห้องศิลาที่มีขนาดสิบกว่าจ้างห้องหนึ่ง หลังจากรอเขานั่งลงที่นั่งแฉกแล้ว ยังชงชาดอกไม้ให้เขากาหนึ่ง หลังจากนั้นถึงจะนั่งลงอยู่ตรงข้ามกับหานลี่พลางหัวเราะ พี่หาน ชื่อเสียงเรียงนามของท่านตอนนี้ในมหาสมุทรดาวคลั่งไม่น้อยเลย ใครๆก็รู้ สมบัติลึกลับอันดับหนึ่งแห่งมหาสมุทรดาวคลั่งอย่างเตานภาศูนย์ ตกอยู่ในมือของผู้บำเพ็ญเพียรขั้นหลอมรวมแซ่หานท่านหนึ่ง เพียงในช่วงเวลาสั้นๆ สหายก็บรรลุถึงระดับหลอมรวมขั้นปลายแล้ว นั้นเป็นเพราะกินยาซ่อมฟ้าที่เล่าลือกันใช่หรือไม่ ยานั้น
มหัศจรรย์อย่างนี้จริงๆใช่ไหม หยวนเหยาเพิ่งนั่งลงก็เอ่ยปากถามเรื่องเตานภาศูนย์ ทั้งยังเผยความสนใจต่อยาซ่อมฟ้าอย่างไม่ปิดบัง หลังจากหานลี่ตกตะลึงงันชั่วครู่ ก็หัวเราะอย่างไร้เสียงออกมา สตรีผู้นี้เฉลียวฉลาดยิ่งนัก เอ่ยถึงเรื่องเตานภาศูนย์และยาซ่อมฟ้า กลับไม่แสดงออกว่าแอบแฝงแผนการชั่วช้าอะไรทำให้หานลี่อดที่จะมีความรู้สึกดีต่อหญิงงามนี้มากขึ้นอีกส่วนไม่ได้ เมื่อแม่นางหยวนกล่าวถึงเรื่องนี้ข้าน้อยก็ไม่คิดจะปิดบัง เตานภาศูนย์อยู่ในมือข้าจริง แต่ประสบการณ์ด้านการบำเพ็ญเพียรของข้าน้อยต่ำต้อยนัก นับตั้งแต่เตานี้มาอยู่ในมือแล้วยังหาวิธีเปิดใช้เตานี้ไม่ได้สำหรับข้าแล้ว สมบัติวิเศษชิ้นนี้ไม่มีค่าอะไร ระยะเวลาหนึ่งระดับบำเพ็ญเพียรข้าน้อยก้าวหน้าได้ เป็นเพราะโชควาสนาเท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับยาซ่อมฟ้านั่นเลยหานลี่ถอนหายใจแผ่วเบา กล่าวออกมาพลางส่ายหน้า เขามั่นใจว่าพลังยุทธระดับบำเพ็ญเพียรห่างไกลกว่าสตรีผู้นี้ จึงไม่จำเป็นต้องปฏิเสธแต่อย่างใด จึงยอมรับไปอย่างไม่สะทกสะท้าน ยังไม่ได้เปิดเตานภาศูนย์หยวนเหยาได้ยินวาจาของหานลี่ตกตะลึงงันก่อน แต่หลังจากนั้นเม้มปากยิ้มขึ้นมา แม้ไม่ได้พูดอะไรอีก แต่สีหน้าที่เผยออกมาแฝงลักษณะไม่ค่อยเชื่อชนิดหนึ่ง หานลี่ขมวดคิ้วหลายครั้ง ขี้เกียจอธิบายอะไรอย่างละเอียดกับสตรีผู้นี้อีก หลังจากไอแห้งๆหลายครั้ง ก็อธิบายเจตนาอย่างตรงประเด็น ไม่รู้ว่าในมือแม่นางหยวนยังมีของเหลววิญญาณหมื่นปีหลงเหลืออยู่บ้างไหม สหายก็รู้ดี ตัวข้าน้อยมีเตานภาศูนย์อยู่ภายนอกต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง ของเหลววิญญาณที่มีอยู่เดิม เพราะต้องคอยจัดการเรื่องราวต่างๆ จึงเหลืออยู่ไม่มากแล้ว หากในมือสหายยังหลงเหลืออยู่ข้าน้อยยินดีที่จะซื้อต่อด้วยค่าตอบแทนที่สูงลิ่วไม่ทำ
แม่นางหยวนขาดทุนเป็นแน่แท้ หานลี่มองหยวนเหยา พลางกล่าวออกไปอย่างเชื่องช้า ตอนที่อยู่ข้างนอก หากในมือเขาไม่มีของเหลววิญญาณหมื่นปีนี้ ก็คงรักษาชีวิตไว้ไม่อยู่ตั้งนานแล้ว หลังจากที่เข้าใจและซาบซึ้งถึงความสำคัญของสมบัตินี้แล้ว หานลี่ก็ไม่ยอมปล่อยไปอย่างง่ายดายอีก เขาอาศัยโอกาสนี้คิดจะเก็บของเหลววิญญาณอีกครึ่งขวดที่เหลือ หากเป็นเช่นนี้ ภายภาคหน้าพบเจอเรื่องอันตรายอะไร เขาก็ยังมีสมบัติช่วยชีวิตเพิ่มขึ้นอีกชิ้นหนึ่ง หยวนเหยาได้ยินวาจาของหานลี่ก็ตกตะลึงงันก่อน หลังจากนั้นขมวดคิ้วงามงอนแผ่วเบาอย่างไม่สนใจ เงียบสงัดขึ้นมา ผ่านไปชั่วครู่ นางยื่นมืองดงามดั่งหยกไปสัมผัสบริเวณเอว เอาขวดสีเขียวเล็กขวดหนึ่งขึ้นมา วางไว้บนโต๊ะระหว่างสองคน และผลักขวดยาไปทางหานลี่อย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย ในขวดคือของเหลววิญญาณหมื่นปีเหล่านั้น ยังไม่ได้ใช้มันสักหยด สมบัติชิ้นนี้ไม่จำเป็นต้องเอาของหรือศิลาวิญญาณมาแลกเปลี่ยน หยวนเหยามอบให้พี่หานเป็นของกำนัน สตรีผู้นี้มองหานลี่ พูดออกมาด้วยสีหน้านิ่งเฉย ชั่วครู่ดวงตาที่สวยงามก็เปลี่ยนเป็นสายตาใสแจ๋วแปลกประหลาดอย่างยิ่งขึ้นมา
จบ อี พี หกสิบสี่ แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทยได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ